สาม ค่าไตที่ผู้ป่วยโรคไตควรรู้ครับ มีหลายท่านนะครับที่ได้ผลเลือดจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ รู้ว่าเป็นโรคไตแต่ไม่รู้ว่าตัวเองระยะไหน ไม่รู้ว่าตัวเองมีค่าไตยังไงอ่านไม่เป็นนะครับ วันนี้นะครับค่าไตมีแค่ สาม ค่าเท่านั้นนะครับ เราสามารถเรียนรู้ที่จะรู้ค่าไตด้วยตัวเองได้ครับ โดยที่เรารู้ค่าค่าที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือค่า บี ยู เอ็น ครับ เป็นค่าของเสียนะครับไนโตรเจนนะครับ ค่านี้นะครับไม่ควรเกิน ยี่สิบ ซึ่งถ้ามีเกิน ยี่สิบ ก็แปลว่าไตเราทำงานไม่ดีแล้วนะครับ ค่านี้นะครับควรจะน้อยยิ่งน้อยยิ่งดีครับ อยู่ช่วงประมาณ สิบ ไม่เกิน ยี่สิบ นะครับ และค่าที่ถัดมาคือเป็นค่าของเสียนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับเรียกว่าครีเอตินีนหรือตัวย่อ ซี อาร์ ซึ่งเป็นค่าที่ควรจะค่าตัวเลขยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ ไม่ควรเกินประมาณ หนึ่งจุดสอง นะครับ ถ้าเกิน หนึ่งจุดสอง ก็เราจะเริ่มเป็นโรคไตแล้ว และค่าที่สามครับเป็นค่าการทำงานของไตหรือชื่อว่า อี จี เอฟ อาร์ ครับ ยิ่งตัวเลขยิ่งเยอะยิ่งดีครับ ค่าตัวนี้นะครับถ้าต่ำกว่า เก้าสิบ เริ่มเป็นโรคไตเสื่อมแล้วนะครับ และถ้าเกิดต่ำกว่า สิบห้า ก็จะถือว่าต้องฟอกไต และค่าเหล่านี้นะครับเราสามารถที่จะขอจากทางโรงพยาบาลได้ครับ เป็นสิทธิ์ของผู้ป่วย ดังนั้นนะครับอย่าเกรงใจนะครับที่จะขอผลเลือดจากทางโรงพยาบาลหรือทางคุณพยาบาลหรือคุณหมอนะครับ เพราะสิ่งนี้นะครับจะช่วยในการวัดการทำงานของไตของเรานะครับ และเราจะได้เปรียบเทียบก่อนและหลังในการดูแล เราจะได้ดูแลสุขภาพไตให้เราดีที่สุด และชะลอการเสื่อมของไตได้ครับ สำหรับท่านไหนนะครับต้องการดูแลฟื้นฟูไตจากที่บ้านนะครับ ผมขอแนะนำหนังสือเล่มนี้ครับ เมนูอาหารฟื้นฟูไต ซึ่งเป็นสูตรในการชะลอความเสื่อมไตครับ ซึ่งมีเมนูคาวด้วยกัน สี่สิบห้า สูตร และเมนูอาหารหวานนะครับที่สามารถทานได้สำหรับผู้ป่วยไต สิบห้า สูตรด้วยกัน และเครื่องดื่มสำหรับผู้ป่วยไตครับ ห้า สูตรด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นสูตรนะครับที่อร่อยปลอดภัยและตรงตามโภชนาการโรคไต ถ้าท่านไหนสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับ คลิกไปที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ และสั่งซื้อครับ ทางเราจะจัดส่งให้ถึงบ้านเลยครับ